ก็มาอยู่ในเกมนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นตัวธาตุไฟที่ damage นะครับอ่าเป็นอันดับต้นๆนะครับในตอนแรกๆที่มาเลยนะครับสำหรับตัวมิลิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับตัวทำได้อยู่ประมาณนี้ทำได้แค่ hyper นะครับ ก็เลยนะครับไปไม่ได้สุดนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวเล่นๆนะครับสำหรับตัวละครเก่านะครับ อันนี้ก็ เอามานะครับเป็นตัววิ่งนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ทำ damage อย่างได้ดีเดียว damage นะถือว่าทำได้นะครับแบบดีมากๆนะครับ ตัวก็ถือว่านะครับมี skill ติด buff ที่ดีนะครับ เป็น buff นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับสองร้อยห้าสิบ มีความเร็วนะครับ ความเร็วโจมตีก็เยอะนะครับ cri สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ต่อเนื่องถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับมาเป็นตัวละครเก่าๆเอามารีวิวให้ดูนะครับ ว่าการใช้ skill นะครับยังดีขนาดไหนนะครับ ส่วนมากนะครับตัวละครเก่าๆแอนิเมชันต่างๆทำงานได้ดีนะครับ ถ้า skill damage นะครับระเบิดดาวมังกรนะครับ ก็ถือว่าถ้า skill นะครับตัว เป็นสเกลของมิลิมนะครับ ก็เป็นอันดับต้นๆนะครับของเรื่องเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆมานะครับ ตัวจะโดน nerf บทไปหน่อย แต่ว่านะครับตัวก็ถือว่ายังดีนะครับ แล้วก็ตัว ที่เป็นเรื่องนี้นะครับ น่าจะ ถือว่าน่าใกล้จบแล้วนะครับ ความสามารถนะครับของ skill นี้นะยกเลิกอมตะได้แต่ช่วงแรกๆเลยนะครับ คือเป็นตัวที่ทะลุอมตะ damage แรงนะครับ เป็นธาตุไฟที่ damage แรงมากนะครับ damage สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ ลดพื้นที่ไซส์ทักษะนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือโดนเข้าไปแล้วไม่มี ที่ให้ยืนไซส์เลยนะครับ มันโหดมากนะครับ อ่าแรกๆครับก็เป็นตัวเถื่อนๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ combo ช่วงแรกนะครับ Ranger นะครับ Ranger ก็นะครับสองตัวนะครับ โจมตีมีบวก buff บวกอะไรเพิ่มนะครับ ก็เป็น skill ที่ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับฟื้นพลังมาให้นะครับ เป็นสายว่องไวนะครับที่ skill damage ธาตุไฟนะครับน่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวทำงานดีขนาดไหนนะครับ ก็ทำ max ไว้นะครับ มันเป็นตัวที่ ใช้งานดีนะครับ เลยทำไว้ในตอนนั้นนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ก็มาดูนะครับนี่ buff นะครับ หน้าป้อมนะครับ สไตล์นี้นะครับออกมาสวยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ skill นะครับ คือ การใช้งานนะครับ แล้วก็เรื่องออก skill ต่างๆทำได้ดีมากๆนะครับนี่ครับ skill สวยนะครับสวยนะครับ ก็ใครมีบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ มันมีใน ไอ ดี เก่าเลยนะครับ อันนี้ ไอ ดี เก่าๆมันมีนะครับ นี่นะครับ skill สวยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้งานดีมากนะครับในตอนแรกๆนะครับ เป็นอ่าตัวนะครับ rare item นะครับหาหายากหน่อยนะครับ ดูนะครับอ่า พื้นที่ใช้ skill นะครับ จะโดนเยอะขนาดไหนนะครับ บางตัวนะครับตัวเก่านะครับมันมันใช้งานดีนะครับ แล้วก็แรกๆนะครับ ตัวที่ โหดๆนะครับ ตัวตัวทนายนะครับ จากเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าการใช้ skill combo อ่าการข้ามอ่าข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ดูความเร็วนะครับ ความเร็วนะครับ นี่นะครับโดน โดนขนาดนี้นะครับ พื้นที่โดนเยอะมากนะครับ ถ้ามีนะครับนี่ครับตายหมดนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ คือ skill over มากนะครับ นี่นะครับเป็นเป็นตัวที่แอนิเมชันต่างๆนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวความเร็วลดลงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ปล่อย skill นะครับแทบ over เลยนะครับนี่ครับ skill คือ ความสวยงามต่างๆ มันทำได้ดีนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวเก่าๆนะครับที่เอามารีวิวให้นะครับ นี่นะครับใช้งานดีนะครับนี่ครับ ตัวเก่งนะครับ แต่ว่าผ่านไปนานแล้วนะครับ มันไม่มีเก้าดาวนะครับ ไม่มีความสามารถแบบใหม่ๆนะครับ แล้วก็ตัวโคโลโบ ไม่สามารถแก้นะครับที่เป็นความสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่านะครับตัวหลายตัวมันก็ยังมีดีนะครับ แบบตัวเลมนะครับ เก่านะครับ แต่ยังเก่งนะครับ ถือว่านะครับเป็น rare item นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับใน ไอ ดี นะครับ ก็ น้อยคนนะครับที่จะมีนะครับ มีใครมีบ้างนะครับ สายแบบนี้นะครับนี่ครับ ตายก็มีฟื้นพลังมานะครับ ออกจากตัวบางนะครับ แต่ว่าด่านนี้ ไม่น่าเล่นได้นะครับ ไม่มีตัวชนให้นะครับ แต่ว่านะครับเป็นตัวที่ใช้ skill ดีมากๆนะครับ คือ skill buff skill damage damage ทะลุนะครับ พื้นที่การใช้ skill นะครับ ทุกอย่างมันทำได้ดีมากนะครับ สลับนะครับตัวมิลิมนะครับ damage ธาตุไฟนะครับที่ เคยเป็นสุดยอดมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวนะครับเล่นๆนะครับ การใช้ skill ต่างๆนะครับ ที่จริงนะครับเอาเอาไปถ้ามีเกียร์ดีหน่อยนะครับ พี วี พี ได้นะครับ ประมาณลีกทองลีกอะไรพอเป็นตัว support แล้วก็ เวลาเล่นนะครับ ตัวแบบนี้นะครับมันก็สนุกสนุกดีนะครับ แต่ถ้าสูงๆมากๆนะครับ ก็จะจำเป็นจะต้องระดับนี้นะครับ ระดับ นี้ก็นี่นะ ต้องมาในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าไม่สูงมากตัวแบบนี้นะครับ ก็ดีต่อใจนะครับเวลาเล่นนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับมิลิมนะครับ อันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ